Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ ถึงเวลาเริ่มต้นใหม่ วันที่ เจ็ด ชุมชนแห่งการทรงสถิต ในพระธรรมฮักกัยบทที่หนึ่งข้อ สิบสามถึงสิบห้า ได้กล่าวไว้ว่า แล้วฮักกัยทูตของพระยาเวห์จึงกล่าวถ้อยคำของพระองค์แก่ประชาชนว่า พระยาเวห์ตรัสว่า เราอยู่กับเจ้าทั้งหลาย และพระยาเวห์ทรงเร้าวิญญาณจิตของเซรุบาเบล บุตรเชอัลทิเอล ผู้ว่าราชการแคว้นยูดาห์ และทรงเร้าวิญญาณจิตของมหาปุโรหิตโยชูวา บุตรเยโฮซาดัก และทรงเร้าวิญญาณจิตของประชาชนทั้งหมดที่เหลืออยู่ เขาทั้งหลายก็มาและสร้างพระนิเวศของพระยาเวห์จอมทัพ พระเจ้าของเขาทั้งหลาย ณ วันที่ ยี่สิบสี่ ของเดือนนั้น คือเดือนที่หก ในปีที่สองของรัชกาลพระราชาดาริอัส เรารู้หรือไม่ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราเป็นการส่วนตัว การได้รู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วย ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเราอย่างไรบ้าง ฮักกัยไม่ได้แนะนำเซรุบาเบลหรือโยชูวาให้ทำสิ่งต่างๆด้วยตัวของพวกเขาเอง แต่การทรงเรียกนี้มาพร้อมกับคำมั่นสัญญาจากพระเจ้า ว่าพระองค์จะทรงอยู่ด้วยกับพวกเขาทั้งหลาย และนี่คือการทรงเรียกที่มีต่อประชากรของพระเจ้าทั้งชุมชน และเมื่อทุกคนรับรู้เป็นภาพเดียวว่า พระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับพวกเขา พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ทรงเร้าใจ ให้ทั้งชุมชนนั้นทำงานของพระองค์ด้วยความกระตือรือร้น วันนี้เรากำลังผูกพันตัวอย่างเข้มแข็งในชุมชนของประชากรของพระเจ้าหรือไม่ ชุมชนของผู้ติดตามพระคริสต์ได้หนุนใจเราให้ใช้ชีวิตอย่างกระตือรือร้นเพื่อพระเจ้าอย่างไรบ้าง ความกระตือรือร้นของเราส่งผลต่อคนรอบข้างอย่างไรบ้าง ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบ ข้อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กล่าวว่า และขอให้เราพิจารณาดู เพื่อจะปลุกใจกันและกัน ให้มีความรักและทำความดี อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ทำเป็นนิสัย แต่จงหนุนใจกันและกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะพวกท่านก็รู้อยู่ว่า วันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีใครบ้างในชุมชนที่เราอยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับความกระตือรือร้นที่ถูกส่งต่อมายังชีวิตของเรา เราจะเริ่มต้นส่งต่อความกระตือรือร้นในการทำงานของพระเจ้า ผ่านการรับรู้ว่า พระองค์ทรงอยู่กับเราได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์สำหรับชุมชนของพระองค์ เราขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของผู้คนรอบข้าง เราขอบคุณสำหรับการทรงสถิตของพระองค์ที่มีอยู่ในชีวิตของเราทุกคน ขอบคุณที่วันนี้เราได้เติบโตขึ้น ผ่านการดำเนินชีวิตร่วมกัน ขอทรงใช้ชีวิตของเราเพื่อขัดเกลาผู้อื่น ขอทรงให้ชีวิตของเราเปี่ยมไปด้วยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเต็มล้นด้วยความกระตือรือร้น ที่จะทำทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสั่ง เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน